สวัสดีกันด้วยครับวันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นด้วงกันเลยนะครับผม ซึ่ง วันนี้ผมเล่นด้วงแบบไปแพ้แม่ง 2-3 ตาแรงๆแล้วกูแบบท้อมากเลยแล้วแบบท้อมากๆเลยผมก็แบบไม่กล้าที่จะเล่น ด้วงในโหมดธรรมดาน่าจะดีกว่าเนาะ คือแบบแพ้เลย แพ้ยับยับมากเลยผมต้องมาเล่นแบบในโหมดธรรมดายังจะดีกว่าเพราะว่าน่าจะตีอยู่เนาะแบบ
Welcome to Arena of Valor.
ว่าเวลาผมถ่ายแบบในแรงแล้วแบบมันรู้สึกแบบจะมีอะไรแบบมีการโยนเกมอะไรนู่นนั่นนี่มาเยอะแบบ มันต้องตึงมากเลย โอ้โหรับปั๊มคนดู YouTube แน่ใจจริงๆเหรอว่าจะรับปั๊มจริงๆนะ ตายนะเว้ย อ้าว แป๊บเดียวมาแป๊บเดียว แตกเลยเหรอ โอ้โหโดนเวทด้วย เอาไงดีผมโดนเวท
An enemy has been defeated.
ได้ละ น่าจะพอได้นะ น่าจะพอได้หรอกนะ
Let's make this quick.
น่าจะ ต้องแบบต้องหาการทักษะการเข้าให้ดีแล้ว เฮ้ยมาจากไหนนะเฮ้ย เฮ้ยได้ไหม ได้เฉย
Been defeated.
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
You have been defeated.
โดดไม่ไป เชี่ย โดดไม่ไปอ่ะ
An ally has been defeated.
อ้าวไอ้เชี่ยโดดไม่ไปอ่ะเมื่อกี้
An enemy has been defeated.
โอ้โห น่าจะ พอได้หรอกนะ โอ้โห ต้นเกมนี่โดนเปิดแล้วตอนเนี้ย โดนคิวเลนเจอกับคิวเลน อะไรเห็นเราได้ไหม จะพอได้นะ เดี๋ยวน่าจะพอได้ ไม่ได้เลย ทีมโอ้ย โอ้โหมันเอาเลยเหรอนะ เดี๋ยวฟาร์มก่อนนะทุกคน รู้สึกทำอะไรไม่ได้เลยต้นเกม กูจะเอาไงดีเนี่ย โอ้โหเอ้ยมันเห็นแล้วแล้วกูเดินออกไปให้มันเห็นยังไง เดี๋ยวเราต้องดักก่อน ต้องรอดัก
Is ready.
ได้แล้วได้แล้วได้เจอตัวนึงแล้วได้เจอนึงแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
An ally has been defeated.
ไม่ อ้าว โอ้โหมันกดอย่างเดียวเลย
Shut down. Your tower has been destroyed.
ต้องหาทางที่แบบจะไม่ให้ไปโดนกูแล้ว คือนี่แหละคือต้องคิวมันเนี่ยต้องจับมันกันเลย ได้ แล้ว
You have defeated an enemy.
ได้คิวหนึ่งแล้วได้2คิวมาแล้ว
Ultimate is not ready.
You have defeated an enemy.
ได้แล้วได้คิวเลยมา แล้ว ตอนนี้ต้องเอาคืนมาละอย่าปล่อยมัน ต้องแบบต้องหาทางเอาคืนมาให้แล้ว ต้องหาทางเอาคืนให้มันแล้ว เฮ้ยไอคิวเล่นคิวเล่น ขอบคุณมากนะคิวเล่นที่ตีมังกรให้
An ally has been defeated.
นี่ขอบคุณที่ตีมังกรให้
An ally has been defeated.
น่าจะพอได้นะเนี่ยเดินได้เดินได้อยู่ เฮ้ยเดี๋ยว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 
Your tower has been destroyed.
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
You have been defeated.
ยเหี้ยเอ้ยทำไมต้องดักด้วยนะ นะก็
An enemy has been defeated.
เออเคียวคิวเล่นได้อยู่ เดี๋ยวต้องหาก่อนต้องหาแฟลชทางมันก่อน เฮ้ย นี่คาป้อมมา เรียบร้อย ได้อีก2ตัวเลย
Ultimate.
เออเฮ้ย โอเคตอนนี้รอด น่าจะ ต้องรีบเอามันแล้ว
Executed.
เฮ้ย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 
You have been defeated.
โอ้ยเฮียเอ้ย
Your tower has been destroyed.
รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน เฮ้ยเฮ้ย
You have defeated an enemy.
พอได้เหรอ ต้องได้ต้องได้แล้ว เฮ้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยได้สองตัวสองโอ้ยเฮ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 ้ย
You have been defeated.
อ้าว
An enemy.
ผมมันเล่นอย่างเดียวเลยเว้ย เอาได้ไหมน่ะ ได้
An enemy has been defeated.
โอ้โหได้ไหมนะ
You have defeated an enemy.
ได้แล้ว โอ้โห นี่ไม่ได้เล่นดวง มานานเท่าไหร่แล้วเนี่ยผมเนี่ย
An ally has been defeated.
โอ้โอ้ช่วยก่อนช่วยก่อนโอ้
An enemy has been defeated.
อ้าว
Double kill.
โอ้โห ต้องโดนมันอย่างเดียวเว้ย ออกจากเกาะมาแล้ว ได้ไหมนั่นน่ะ ได้เฉย
Has been defeated.
อ๋อตาย
An ally has been defeated.
โอ้โห ควาย ตอนนี้ก็ต้องแบบ
Ultimate is not ready.
รอดักก่อนรอดักก่อน ผมต้องได้แล้ว
Enemy
อ้าวฟอร์เรนแจกอีกแล้ว หรือมาแจกกันแน่เนี่ย รู้สึกผมจะอันนั้นมากกว่า ต้องรอดูก่อนตอนนี้ เอาคิวเลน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  คิวเลน
Ultimate is not ready.
Your tower has been destroyed.
เออ ไม่ได้ไม่ ต้องเก็บเอลสูกันแล้วตอนเนี้ย
An enemy has been defeated.
ต้องเอามาแล้ว
You have defeated
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยได้ ต้องได้แลกอีกแล้ว
Retreat!
จะสู้มันได้ไหมนั่นน่ะ อันนี้ต้องมีแรกๆแน่นอน น่าจะได้ไหมเนี่ย ได้เฉยได้เฉย
An enemy has been defeated.
น่าจะเอาได้นะ รู้สึกว่าผมต้องฟาร์มแล้วต้องบวกช่วยเพื่อนตลอด ได้นะ
You have defeated an enemy.
นี่ได้ แล้ว
Ultimate.
ต้องเอาได้แล้วตอนนี้ น่าจะตีไปแบบ น่าจะได้นะตอนนี้มีตีช่วยอยู่
Your team has destroyed a tower.
โอเคไม่เป็นไร เติมได้เติม
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้ต้องชนะแล้วล่ะนี่แหละ เมื่อกี้เหมือนเขารู้นะ น่าจะ บนดีกว่านะบนน่าจะว่างอยู่ เอาบนดีกว่าบนดีกว่า บนดีกว่า
Down.
<laughs> โอ้โหเกินแรงแรง โอ้โห แรงมากเลย
Dramatic assassination. Flight.
You have defeated an enemy. Shut down.
โอ้
An enemy has been defeated.
ต้องเอามาแล้วล่ะ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ปุ๊บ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  ปากดีจังครับโอ้โหสุดยอด
Your team has destroyed a tower.
ปากดีต้อง เจออย่างนี้แล้ว โอ้โห เล่นให้เหมือนปากหน่อย โอ้ แต่ต้องแบบ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย
Onslaught.
โอ้ มันอยู่ได้ มันไม่ลง เรียบร้อย ในที่สุดชัยชนะก็เป็นของผม อย่างขาวสะอาด ฟิวนะครับผม ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ก็คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
Sunset is survived by a sea of stars.
ไว้เจอกันใหม่นะครับ